สามีทรยศและเยาะเย้ย แต่การตัดสินใจของภรรยาสร้างความช็อกให้ทั้งสังคม หลังจากคลอดลูกได้ไม่นานหญิงสาวคนหนึ่งเชื่อว่าความสุขในครอบครัวจะเริ่มต้นขึ้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามสามีที่เธอไว้ใจและรักหมดใจกลับทอดทิ้งเธอไปอย่างเลือดเย็นทิ้งทั้งลูกน้อยและความฝันที่เธอเคยมีร่วมกัน เรื่องราวไม่จบเพียงแค่นั้น ในศาลสามีไม่เพียงปฏิเสธความรับผิดชอบแต่ยังหัวเราะเยาะทำเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องตลกเสียงหัวเราะนั้นทำให้ผู้คนในห้องพิจารณาคดีต่างรู้สึกโกรธและเวทนาแต่ภรรยาไม่ได้ร้องไห้แม้แต่น้อยดวงตาของเธอเต็มไปด้วยประกายที่บอกว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ เธอลุกขึ้นยืนและเปิดเผยความจริงบางอย่างต่อหน้าผู้พิพากษาและทุกคนในห้องข้อเท็จจริงที่ไม่มีใครคาดคิดข้อเท็จจริงที่เปลี่ยนบรรยากาศจากเสียงหัวเราะให้กลายเป็นความเงียบงันทุกถ้อยคำของเธอคือคมมีดที่แทงทะลุหัวใจสามีเสียงกระซิบจากผู้ชมในห้องดังขึ้นทันทีแต่ไม่มีใครไม่ตกใจ จากหญิงที่ถูกทอดทิ้งกลายเป็นหญิงที่สังคมยกย่องเธอพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าความเข้มแข็งของผู้หญิงนั้นสามารถพลิกสถานการณ์ได้ในพริบตาการตัดสินใจของเธอไม่เพียงทำให้สามีสิ้นหน้าตาแต่ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนที่กำลังเผชิญชะตากรรมเดียวกันเมื่อความจริงถูกเปิดเผยต่อหน้าศาลทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความตกตะลึงเสียงหัวเราะที่เคยดังก้องจากสามีได้หายไปเหลือเพียงความเงียบงันที่กดดันจนแทบหายใจไม่ออกผู้พิพากษาเองยังต้องหยุดชั่วครู่เพื่อเรียบเรียงอารมณ์เพราะสิ่งที่ภรรยาเปิดเผยนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแต่เป็นเรื่องที่พลิกทุกอย่างกลับด้าน สามีที่เคยโสและเยาะเย้ยบัดนี้ใบหน้าเขาซีดเผือดดวงตาเริ่มสั่นไหวราวกับไม่เชื่อว่าผู้หญิงที่เขาคิดว่าอ่อนแอจะกล้าหาญถึงเพียงนี้ผู้คนในห้องต่างพากันซุบซิบบางคนถึงกับน้ำตาคลอเพราะซึ้งในความเข้มแข็งของภรรยาแต่ภรรยายังไม่หยุดเพียงแค่นั้นเธอหันไปมองหน้าสามีตรงๆแล้วกล่าวด้วยเสียงชัดเจนคุณอาจคิดว่าฉันไม่มีค่าแต่วันนี้ทั้งโลกจะรู้ว่าผู้หญิงที่คุณทอดทิ้งไม่ได้พังทลายเหมือนที่คุณหวังคำพูดนั้นไม่เพียงทำให้ศาลสั่นสะเทือนแต่ยังทำให้สังคมภายนอกตื่นตัวข่าวเรื่องนี้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วผู้คนจำนวนมากออกมาแสดงความคิดเห็นต่างยืนอยู่ข้างภรรยาและให้กำลังใจเธอเรื่องราวของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงอีกหลายคนที่เคยถูกทำร้ายหรือถูกทอดทิ้งในขณะที่สามีต้องเผชิญหน้ากับความอับอายและคำพิพากษาที่ใกล้เข้ามาภรรยากลับเดินออกจากศาลด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเธอไม่ได้ชนะเพียงในคดีแต่ชนะทั้งศักดิ์ศรีและหัวใจของผู้คนทั้งสังคมและนี่คือเหตุผลที่ทำให้การตัดสินใจของเธอสร้างความช็อกไปทั่วไม่ใช่เพราะความลับที่เปิดเผยเพียงอย่างเดียวแต่เพราะเธอพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าผู้หญิงที่ถูกหักหลังอาจลุกขึ้นมาเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังที่ไม่มีใครหยุดได้หลังจากที่ภรรยาเดินออกจากศาลด้วยท่าทีสง่างามเรื่องราวยังไม่จบลงเพียงเท่านั้นสังคมเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นสื่อหลายสำนักต่างรุมสัมภาษณ์เธอคลิปคำพูดของเธอในศาลถูกแชร์ออกไปนับล้านครั้งในเวลาไม่นานทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือความกล้าหาญที่แท้จริงภรรยากลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่ไม่ยอมจำนนต่อการถูกหักหลังในขณะที่สามีต้องเผชิญกับแรงกดดันจากสังคมไม่เพียงแต่เสียชื่อเสียงแต่ยังถูกคนรอบข้างหันหลังให้แม้กระทั่งเพื่อนสนิทและครอบครัวก็ไม่อาจยอมรับพฤติกรรมของเขาได้อีกต่อไปเสียงหัวเราะที่เคยดังในศาลบัดนี้กลายเป็นเสียงสะท้อนแห่งความอับอายที่ตามหลอกหลอนเขา ภรรยาเลือกที่จะไม่จมอยู่กับอดีตเธอหันมาโฟกัสที่ลูกน้อยและเริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่ด้วยความมุ่งมั่นเธอใช้เรื่องราวของตัวเองเป็นแรงบันดาลใจ ให้ผู้หญิงคนอื่นๆ เปิดเวทีเล็กๆ เพื่อเล่าประสบการณ์และให้กำลังใจแก่ผู้ที่ถูกทำร้ายหรือละทิ้งเสียงหัวใจของเธอเริ่มส่งต่อไปถึงหลายพันหลายหมื่นคน ไม่นานนักเรื่องราวนี้กลายเป็นขบวนการเคลื่อนไหวในสังคมมีการรณรงค์เพื่อสิทธิของผู้หญิงภรรยาคนนี้ถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่เปลี่ยนสังคมให้ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุด เธอพิสูจน์ให้เห็นว่าการหักหลังและการเยาะเย้ยอาจทำให้ใครบางคนล้มแต่ก็สามารถทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นจนกลายเป็นพลังที่สั่นสะเทือนทั้งสังคมได้เช่นกันไม่นานหลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปผลลัพธ์ก็ปรากฏอย่างชัดเจนศาลได้ตัดสินให้สามีรับผิดชอบตามกฎหมายทั้งเรื่องค่าเลี้ยงดูและการละเมิดสิทธิในครอบครัวคำพิพากษาออกมาท่ามกลางเสียงปรบมือของผู้คนที่ตามติดคดีนี้อย่างใกล้ชิดใบหน้าของสามีที่เคยเชิดหยิ่งกลับหม่นหมองราวกับโลกทั้งใบถล่มลงมาตรงหน้า สังคมไม่เพียงแต่ลงโทษเขาด้วยกฎหมายแต่ยังลงโทษด้วยสายตาและคำตัดสินจากผู้คนเขากลายเป็นตัวอย่างที่ไม่มีใครอยากเดินตามทุกก้าวที่ออกจากศาลคือก้าวแห่งความอับอายเสียงกระซิบเสียงตำหนิและสายตาดูแคลนตามติดเขาไปทุกที่ ในทางกลับกันภรรยาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยพลังใจที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกทอดทิ้งอีกต่อไปแต่เป็นแม่ที่เข้มแข็งและเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงอีกมากมายที่เคยเจ็บปวดเธออุ้มลูกน้อยไว้ในอ้อมแขนเดินออกมาสู่แสงแดดด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีวันเวลาผ่านไปชื่อของเธอกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญทุกครั้งที่มีใครเอ่ยถึงเรื่องนี้ผู้คนไม่ได้พูดถึงความโหดร้ายของสามีแต่พูดถึงพลังใจของภรรยาที่ลุกขึ้นมาต่อสู้และเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังที่สะเทือนทั้งสังคม และนี่คือจุดสิ้นสุดที่แท้จริงของเรื่องนี้ จุดสิ้นสุดที่ไม่ได้หมายถึงความพ่ายแพ้แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีความหวังและพลังใจที่ไม่มีวันดับลงหลายปีผ่านไปชีวิตของภรรยาและลูกน้อยค่อยๆเติบโตไปบนเส้นทางใหม่เด็กชายที่ครั้งหนึ่งเกิดมาในวันที่เต็มไปด้วยน้ำตากลับเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความรักและความเข้มแข็งของแม่เขาไม่เคยขาดความอบอุ่นเพราะแม่ได้ทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกัน เมื่อเด็กเริ่มเข้าโรงเรียนผู้คนรอบข้างต่างชื่นชมในความฉลาดและร่าเริงของเขาทุกครั้งที่ถูกถามว่าคุณพ่ออยู่ที่ไหนเด็กชายจะยิ้มและตอบเพียงว่าคุณแม่คือฮีโร่ของผมคำตอบนี้ทำให้แม่ยิ้มทั้งน้ำตาเธอรู้ว่าทุกความเหนื่อยยากที่เคยผ่านมานั้นไม่สูญเปล่าภรรยาเองก็ใช้ชีวิตอย่างมั่นคงเธอเปิดกิจการเล็กๆที่ค่อยๆเติบโตจากแรงสนับสนุนของผู้คนในสังคมที่ยังคงจดจำเรื่องราวของเธอได้หลายครั้งที่เธอถูกเชิญไปพูดในเวทีต่างๆเพื่อบอกเล่าประสบการณ์ชีวิตเสียงของเธอกลายเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงอีกมากมายที่กำลังเผชิญชะตากรรมคล้ายกัน ส่วนสามีเขากลายเป็นเพียงเงาที่เลือนหายไปในสังคมไม่มีใครกล่าวถึงเขาในฐานะผู้ชายที่หัวเราะเยาะอีกต่อไปแต่หากใครพูดถึงเรื่องราวนี้ทุกคนจะนึกถึงเพียงหญิงคนหนึ่ง หญิงที่ถูกทรยศถูกทิ้งถูกหัวเราะเยาะแต่กลับยืนหยัดขึ้นมาอย่างสง่างาม และเมื่อพระอาทิตย์ตกในวันหนึ่งเธอก็หันไปมองลูกชายที่นั่งเล่นอยู่เธอได้ยินเสียงหัวเราะเล็กๆของลูกที่ใสซื่อไม่ใช่เสียงหัวเราะที่เคยเยาะเย้ยเธอในศาลแต่เป็นเสียงหัวเราะที่เต็มไปด้วยความหวัง ในใจเธอรู้แล้วว่าเรื่องราวทั้งหมดได้มอบคำตอบที่สำคัญที่สุด ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีใครอยู่ข้างๆ แต่มาจากการลุกขึ้นยืนด้วยตัวเอง และสร้างอนาคตใหม่ที่สดใสให้กับคนที่เธอรักที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปเด็กชายที่เคยวิ่งเล่นในสนามหญ้าได้เติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่นเต็มตัวเขามีสายตาที่มั่นคง และจิตใจที่แข็งแกร่งไม่ต่างจากแม่ของเขาเลยความทรงจำในวัยเด็กแม้เต็มไปด้วยคำถามแต่สิ่งที่เขาจดจำได้ ชัดเจนที่สุดคือความรักและความเสียสละของแม่ เขาเรียนเก่งและขยันจนได้รับทุนไปศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยชื่อดังความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงเป็นความภาคภูมิใจของเขาเอง แต่ยังเป็นรางวัลที่แม่ได้รับจากการต่อสู้อันยาวนานทุกครั้งที่เขายืนบนเวทีรับรางวัลเขาจะหันไปมองหาแม่ในผู้ชมเสมอแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ผู้หญิงที่ทำให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้คือแม่ของผมคำพูดนั้นทำให้คนทั้งหอประชุมยืนขึ้นปรบมือเสียงปรบมือดังก้องเหมือนจะยืนยันว่าเรื่องราวของแม่เขายังคงอยู่ในใจผู้คน ในขณะเดียวกันเขาไม่ได้ลืมบทเรียนจากอดีตเขาเลือกเรียนด้านกฎหมายเพราะอยากยืนหยัดเพื่อผู้หญิงและเด็กๆที่ถูกทอดทิ้งหรือถูกทำร้ายเหมือนแม่ของเขาเขาตั้งใจว่าจะใช้ความรู้และพลังของตัวเองในการปกป้องคนที่อ่อนแอ และในวันหนึ่งเขาก็ได้ก้าวเข้าสู่ห้องพิจารณาคดี แต่คราวนี้เขาไม่ได้มานั่งฟังในฐานะเด็กชายผู้เงียบงันอีกต่อไปเขามาในฐานะทนายความหนุ่มผู้ซึ่งมีหัวใจเปี่ยมด้วยความยุติธรรม แม่ที่นั่งอยู่ด้านหลังยิ้มทั้งน้ำตาเพราะเธอรู้แล้วว่าเสียงหัวเราะเยาะเมื่อวันวานไม่สามารถทำลายชีวิตพวกเขาได้เลยตรงกันข้ามมันกลับกลายเป็นเชื้อเพลิงที่หล่อหลอมลูกชายให้กลายเป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครเคยคิดไว้หลายสิบปีผ่านไปหญิงผู้เป็นแม่ได้ก้าวสู่บั้นปลายชีวิตผมที่เคยดำขลับกลายเป็นสีขาวโพลนรอยย่นบนใบหน้าเป็นพยานแห่งการต่อสู้และความเข้มแข็งที่ผ่านมาแต่แววตาของเธอยังคงอ่อนโยนและอบอุ่นเหมือนเดิม ในวันที่ร่างกายเริ่มอ่อนแรงเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกริมหน้าต่างมองเห็นลูกชายที่เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวสวมชุดทนายความด้วยความสง่างามและยังคงกลับมาเยี่ยมแม่ทุกครั้งที่มีเวลา ลูกชายคุกเข่าลงข้างๆกุมมือแม่ไว้แน่นแม่ครับถ้าไม่มีแม่ ผมคงไม่มีวันนี้น้ำเสียงของเขาสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ หญิงชรามองลูกชายด้วยรอยยิ้ม ลูกต่างหากที่ทำให้แม่มีแรงอยู่มาจนถึงวันนี้ แม่ไม่เคยแพ้เพราะแม่มีลูก แสงแดดยามเย็นส่องเข้ามาทางหน้าต่างทำให้ห้องเล็กๆอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาดเสียงนกบินกลับรังดังอยู่ไกลๆขณะที่สองแม่ลูกกอดกันเงียบๆโดยไม่ต้องมีคำพูดใดๆเพิ่มเติม และในค่ำคืนนั้นหญิงผู้เคยถูกทรยศและเยาะเย้ยหลับตาลงอย่างสงบพร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีเธอจากไปในอ้อมแขนของลูกชายที่รักเธอยิ่งกว่าชีวิต ลูกชายยืนมองแม่ด้วยน้ำตาแต่ในหัวใจของเขาไม่ใช่ความเศร้าหากเป็นความเข้มแข็งที่แม่ทิ้งไว้เป็นมรดกเขารู้ว่าภารกิจของเขายังไม่จบเขาจะสืบต่อเจตนารมณ์ของแม่ในการปกป้องความยุติธรรมและทำให้ชื่อของแม่กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันลบเลือน เรื่องราวจึงปิดฉาก ไม่ใช่ด้วยความพ่ายแพ้แต่ด้วยชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ชัยชนะของหัวใจผู้หญิงที่เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังและส่งต่อพลังนั้นไปยังรุ่นต่อรุ่นและนี่คือบทส่งท้าย เสียงหัวเราะเยาะในวันนั้นอาจทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเจ็บปวดแต่ไม่อาจดับไฟในหัวใจของเธอได้ ไฟนั้นลุกโชนจนกลายเป็นแสงสว่างให้ทั้งสังคม ความเข้มแข็งของแม่ไม่เพียงสร้างชีวิตใหม่ให้ตัวเองแต่ยังสร้างชายหนุ่มที่ยืนหยัดเพื่อความยุติธรรม การทรยศทำให้เธอล้มแต่ศักดิ์ศรีทำให้เธอลุกขึ้นและยืนสูงกว่าที่ใครเคยคิด เรื่องราวนี้จึงไม่ใช่แค่บทเรียนของผู้หญิงคนหนึ่งหากแต่เป็นกระจกสะท้อนให้ทั้งโลกเห็นว่า ไม่มีสิ่งใดทำลายหัวใจที่เชื่อมั่นในศักดิ์ศรีและความรักได้ลองนึกภาพเสียงบรรยาย ที่ค่อยๆดังขึ้นเสียงทุ้มหนักแน่นแฝงความรู้สึก วันหนึ่ง เสียงหัวเราะเยาะของสามีอาจทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเจ็บปวดจนแทบล้มทั้งยืน แต่ใครจะรู้ว่าเสียงหัวเราะนั้นกลับกลายเป็นเชื้อไฟที่ทำให้เธอลุกขึ้นอย่างสง่างาม เธอไม่ได้เพียงแค่ยืนหยัดเพื่อศักดิ์ศรีของตัวเอง แต่เธอยังสร้างแรงบันดาลใจให้ทั้งสังคมสอนให้โลกรู้ว่า ความเข้มแข็งของผู้หญิงไม่เคยมีขีดจำกัด จากผู้หญิงธรรมดาที่ถูกทรยศเธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และแม้ร่างกายของเธอจะจากไปแต่เรื่องราวของเธอจะยังคงถูกเล่าขานต่อไป เป็นตำนานที่ไม่มีวันลบเลือน เสียงบรรยายเงียบลงเหลือเพียงภาพของลูกชายที่ยืนมองท้องฟ้ายกสายตาขึ้นสูงราวกับบอกให้โลกรู้ว่า แม่ครับไฟที่แม่จุดเอาไว้ผมจะสืบต่อไปตราบลมหายใจสุดท้าย เสียงดนตรีเบาๆเศร้าลึกซึมลงทีละน้อย วันหนึ่ง หยุดสั้น เสียงหัวเราะเยาะของสามีทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งเจ็บปวดแทบขาดใจ หยุด แต่ใครจะคาดคิด ว่าเสียงหัวเราะนั้นเอง จะกลายเป็นเชื้อไฟที่ผลักดันให้เธอลุกขึ้น แข็งแกร่งยิ่งกว่าที่ใครเคยเห็น ดนตรีค่อยๆ เพิ่มจังหวะอบอุ่นและเข้มข้น เธอไม่ได้ต่อสู้เพื่อแค่ตัวเอง หยุด แต่เธอลุกขึ้นเพื่อศักดิ์ศรีเพื่ออนาคตของลูกและเพื่อบอกให้โลกทั้งโลกได้รู้ว่า หยุด ไม่มีใครจะพรากความเข้มแข็งของผู้หญิงไปได้ ดนตรีพุ่งสูง เสียงเข้มข้น จากผู้หญิงธรรมดาที่ถูกทอดทิ้ง หยุด เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง เป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งสังคม เสียงดนตรีแผ่วลงอบอุ่นสงบ และแม้กาลเวลาจะพาร่างกายของเธอลาจากไป หยุดยาว แต่เรื่องราวของเธอยังคงถูกเล่าขาน ดังก้องเป็นตำนาน ที่ไม่มีวันลบเลือน เสียงเปียโนคลอเบาๆ ลูกชายของเธอยืนเงียบมองท้องฟ้าที่ไร้ขอบเขต หยุด ดวงตาที่เต็มไปด้วยแสงแห่งความหวัง และคำสัญญาที่สืบต่อจากแม่ว่า ไฟที่แม่จุดไว้ ผมจะสืบต่อไปตราบลมหายใจสุดท้าย ดนตรีปิดแบบพุ่งสูงแล้วค่อยๆจางหาย เสียงเปียโนเบาๆเศร้าในฉากเปิด เสียงหัวเราะเยาะของผู้ชายคนหนึ่ง หยุด เคยทำให้เธอเจ็บปวดแทบขาดใจ ดนตรีเริ่มหนักขึ้น แต่ใครจะรู้ว่าเสียงหัวเราะนั้นกลับกลายเป็นเชื้อไฟ หยุด ที่ผลักดันให้เธอลุกขึ้น แข็งแกร่งกว่าที่ใครเคยคิด เสียงเข้มข้นขึ้นพร้อมดนตรีพุ่ง จากผู้หญิงที่ถูกทรยศ หยุด เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง และเป็นแรงบันดาลใจที่สังคมจะไม่มีวันลืม ดนตรีสงบลงช้าๆ พร้อมเสียงปิด นี่คือเรื่องราวของเธอ เสียงบรรยายช้าๆ ดนตรีเบาลึกกดอารมณ์ ครั้งหนึ่ง ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งกำลังจะเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิตหลังการคลอดลูกเธอคิดว่านี่คือจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่อบอุ่น หยุด แต่สิ่งที่รออยู่ข้างหน้ากลับไม่ใช่ความสุข ดนตรีแผ่วลงเศร้า สามีของเธอหันหลังให้ทันทีหลังคลอดทิ้งเธอไว้กับลูกน้อยโดยไม่เหลียวแล หยุด และเมื่อเธอพยายามขอความยุติธรรมในศาล สิ่งที่ได้รับกลับมาคือเสียงหัวเราะเยาะเย้ย เสียงบรรยายเข้มขึ้นดนตรีเริ่มกดแรง ในห้องพิจารณาคดีวันนั้น ไม่มีใครกล้าพูดอะไรทุกสายตาจับจ้องไปที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายทั้งร่างกายและหัวใจแต่แทนที่จะร้องไห้ เธอกลับลุกขึ้นยืนดวงตาเต็มไปด้วยประกายแห่งความกล้า ดนตรีเร่งขึ้นเล็กน้อย เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคงเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด หยุด ความจริงที่ทำให้ศาลทั้งห้องเงียบสนิทเสียงหัวเราะของสามี หยุดลงทันที เสียงบรรยายกดน้ำหนักชัดเจน จากวันนั้นผู้หญิงที่เคยถูกทอดทิ้ง กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งเธอเดินออกจากศาลไม่ใช่ในฐานะเหยื่อ แต่ในฐานะผู้ชนะ ดนตรีเปลี่ยนเป็นอบอุ่นมีความหวัง เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ดูแลลูกน้อยด้วยหัวใจทั้งหมดที่มี หยุด เรื่องราวของเธอถูกเล่าขานไปทั่วสังคมสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้หญิงอีกนับพันนับหมื่นคน ที่เคยเจ็บปวดเหมือนเธอ เสียงเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อเวลาผ่านไป ลูกชายที่เติบโตขึ้นมากับความรักของแม่กลายเป็นชายหนุ่มที่เข้มแข็งเขาเลือกเส้นทางกฎหมาย เพื่อยืนหยัดต่อสู้แทนผู้ที่อ่อนแอเหมือนที่แม่เคยทำ ดนตรีไต่สูงสุดแรงและมีพลัง จากเสียงหัวเราะเยาะในวันวาน สู่พลังแห่งความยุติธรรมในวันนี้เรื่องราวนี้ได้พิสูจน์แล้วว่า ไม่มีสิ่งใดทำลายผู้หญิงที่ศรัทธาในศักดิ์ศรีและความรักได้ เสียงบรรยายปิดช้าๆดนตรีจบอบอุ่น นี่คือเรื่องราวของแม่คนหนึ่งที่เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง และเปลี่ยนโลกทั้งใบให้จดจำตลอดกาลเสียงดนตรีอบอุ่นเงียบสงบลงทีละน้อย เรื่องราวนี้อาจเริ่มจากความเจ็บปวดแต่จบลงด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ หยุด เธอพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ความเข้มแข็งของผู้หญิงสามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตและเปลี่ยนทั้งสังคมได้ เสียงบรรยายเข้มขึ้นเล็กน้อย และบางครั้งเสียงหัวเราะเยาะเพียงชั่วครู่ ก็กลายเป็นแรงผลักดันให้เกิดตำนานที่ไม่มีวันถูกลืม ดนตรีปิดพร้อมเสียงทุ้มหนักแน่น ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันแรงบันดาลใจนี้ให้ก้องไปถึงหัวใจของใครอีกหลายคน ดนตรีจบสว่างและอิ่มเอม ดนตรีเร่งดราม่าเข้มข้นตั้งแต่ต้น สามีหัวเราะเยาะภรรยาในศาลต่อหน้าทุกคน หยุดสั้น แต่ใครจะรู้การตัดสินใจของเธอในวันนั้นจะทำให้ทั้งสังคมช็อก เสียงดนตรีหยุดฉับพลันเงียบ1 วินาที นี่คือเรื่องราวของผู้หญิงที่เปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลัง ขึ้นข้อความบนจอ ชี้มือไปทางขวาดูเรื่องเต็มได้ในคลิปละ ดนตรีปิดแบบแรงๆ สั้นๆ หลายปีผ่านไปเรื่องราวของเธอกลายเป็นตำนานเล่าขานในสังคมจากผู้หญิงที่ถูกหัวเราะเยาะในศาลกลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเข้มแข็ง ลูกชายของเธอเติบโตขึ้นอย่างสง่างามเขาไม่เคยลืมวันที่แม่ถูกทำร้ายในศาลและไม่เคยลืมเสียงหัวเราะที่ก้องอยู่ในหูเขาเลือกเรียนกฎหมายตั้งใจจะเป็นกำลังให้ผู้หญิงและเด็กที่ถูกทอดทิ้ง วันหนึ่งเขาก้าวเข้าสู่ห้องพิจารณาคดีในฐานะทนายความหนุ่มเสียงในห้องศาลเงียบลงทันทีเมื่อเขาลุกขึ้นพูดน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยพลังมั่นคงและหนักแน่นราวกับสะท้อนเสียงของแม่ในวันนั้นกลับมาอีกครั้ง ผู้คนในศาลต่างมองเขาด้วยความทึ่งและบางคนถึงกับน้ำตาซึมเพราะทุกคำพูดของเขาไม่ได้มาจากตำราแต่มาจากหัวใจที่เคยผ่านความเจ็บปวด แม่ของเขานั่งอยู่ด้านหลังแม้ร่างกายจะเริ่มชราแต่ดวงตายังคงเปล่งประกาย ด้วยความภาคภูมิใจเธอเห็นแล้วว่าการต่อสู้ที่เธอเคยเริ่มต้น ไม่ได้สูญเปล่าแต่ได้ส่งต่อไปยังเลือดเนื้อของเธอ และในค่ำคืนนั้นขณะลูกชายกลับมาหา เธอยิ้มอ่อนๆพร้อมบอกกับเขาว่า ลูกแม่ไม่เหลืออะไรให้ห่วงอีกแล้ว แม่ภูมิใจที่สุดที่ลูกเดินบนเส้นทางนี้ ไม่นานหลังจากนั้น เธอจากไปอย่างสงบในอ้อมแขนของลูกชายรอยยิ้มยังคงอยู่บนใบหน้าและแสงสุดท้ายของชีวิตเธอคือดวงตาที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรี ลูกชายกอดแม่ไว้แน่นน้ำตาไหลแต่หัวใจกลับแข็งแกร่งกว่าเดิมเขาให้คำสัญญาในความเงียบงันว่า ไฟที่แม่จุดไว้ ผมจะสืบต่อไปตราบลมหายใจสุดท้าย คืนที่แม่จากไปบ้านหลังเล็กๆเงียบสงัดมีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างและเสียงหัวใจที่สั่นสะท้านของลูกชายเขานั่งกุมมือแม่เอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยแม้นิ้วเรียวของแม่จะเย็นเฉียบลงไปทุกทีแต่ในหัวใจของเขากลับยังอบอุ่นเพราะเขารู้ดีว่ารอยยิ้มสุดท้ายของแม่คือรางวัลแห่งชีวิต วันรุ่งขึ้นข่าวการจากไปของเธอแพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็วผู้คนทั้งในชุมชนและในสังคมต่างออกมาไว้อาลัยไม่ใช่เพียงเพราะเธอคือผู้หญิงที่ถูกสามีทรยศแต่เพราะเธอคือผู้หญิงที่ไม่เคยยอมแพ้ งานศพของเธอเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยผู้คนหลายร้อยชีวิตมารวมตัวกันบางคนเป็นเพื่อนเก่าบางคนเป็นคนแปลกหน้าที่เคยได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของเธอทุกคนต่างมาร่วมส่งเธอด้วยน้ำตาและคำสัญญาในใจว่าจะไม่มีวันลืมผู้หญิงคนนี้ ลูกชายยืนอยู่หน้ารูปถ่ายของแม่รูปนั้นคือภาพรอยยิ้มอ่อนโยนที่เขาเห็นมาตลอดชีวิตเขาหยิบไมค์ขึ้นมากล่าวกับผู้คนน้ำเสียงสั่นเครือแต่ชัดเจน แม่ของผมคือผู้หญิงธรรมดาที่ถูกทำร้ายถูกทอดทิ้งและถูกหัวเราะเยาะแต่เธอเลือกที่จะไม่ล้มเธอสู้จนวันสุดท้ายและเพราะเธอวันนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ได้น้ำตาของผู้ฟังเอ่อคลอหลายคนก้มหน้าร้องไห้เพราะทุกคำพูดของเขาไม่ใช่แค่คำกล่าวถึงคนที่จากไปแต่เป็นคำประกาศที่ปลุกใจให้คนยังอยู่ หลังจากวันนั้นลูกชายทุ่มเททุกอย่างในฐานะทนายความเขารับคดีของผู้หญิงที่ถูกกระทำและถูกทอดทิ้งมากมายเขาไม่เคยเรียกร้องค่าตอบแทนสูงเขาไม่เคยเลือกเฉพาะคดีใหญ่แต่เลือกคดีที่หัวใจบอกว่านี่คือสิ่งที่แม่จะทำถ้าเธอยังอยู่ ทุกครั้งที่เขาเดินเข้าสู่ห้องพิจารณาคดีเขาจะนึกถึงภาพแม่ในวันนั้นวันที่เธอยืนขึ้นต่อหน้าศาลแม่ถูกหัวเราะเยาะแต่ก็พูดความจริงออกมาอย่างไม่กลัวเขาใช้ภาพนั้นเป็นพลังทุกคำพูดทุกการโต้แย้งในศาลคือการสืบต่อเสียงของแม่ เวลาผ่านไปหลายปีเขากลายเป็นหนึ่งในทนายความที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในประเทศผู้คนเรียกเขาว่าเสียงของผู้ไร้เสียง แต่ทุกครั้งที่มีใครถามว่าเขาได้พลังใจมาจากไหนคำตอบของเขาก็เหมือนเดิมเสมอ จากแม่ครับ แม่ที่ถูกทอดทิ้งแต่ไม่เคยยอมแพ้ วันหนึ่งเขาได้รับเชิญไปพูดในงานระดับชาติเรื่องสิทธิของผู้หญิงและความยุติธรรมเขาขึ้นไปบนเวทีท่ามกลางผู้คนนับพัน และเริ่มเล่าเรื่องของแม่ตั้งแต่ต้นจนจบเสียงบรรยายของเขาทำให้ทั้งห้องเงียบกริบไม่มีแม้แต่เสียงกระซิบทุกคนตั้งใจฟัง และเมื่อเขาพูดจบผู้คนทั้งห้องก็ลุกขึ้นยืนปรบมือกึกก้อง เขาเงยหน้ามองเพดานสูงน้ำตาคลอและพูดเบาๆราวกับบอกกับใครบางคนที่อยู่เหนือฟ้า แม่ครับ ผมทำได้แล้ว แม่เห็นไหม ในหัวใจของเขาเขารู้ว่าแม่กำลังมองอยู่เสมอแม้กาลเวลาจะพาเธอไปแต่แสงสว่างจากไฟที่เธอจุดไว้ไม่เคยดับมันยังคงลุกโชนอยู่ในหัวใจของเขาและในหัวใจของผู้คนอีกมากมาย และนี่คือจุดสิ้นสุดของเรื่องราว ผู้หญิงที่เริ่มต้นด้วยน้ำตาแต่จบลงด้วยการกลายเป็นตำนานเธอไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีทรัพย์สินล้นฟ้า แต่เธอทิ้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไว้ให้โลก นั่นคือศักดิ์ศรีความเข้มแข็งและแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันดับสูญ เมื่อเสียงสุดท้ายในห้องประชุมวันนั้นคือเสียงปรบมือกึกก้องมันไม่ใช่แค่เสียงชื่นชมต่อลูกชาย แต่คือเสียงชื่นชมที่มอบให้กับแม่ ผู้หญิงธรรมดาที่ทำในสิ่งไม่ธรรมดา และตำนานนี้จะถูกเล่าขานต่อไปตราบนานเท่านาน